ตอนนี้เราก็อยู่ในค่ายของโลโก้สีแดงนู่น นี่ค่ายเจ้ามาเหล็กยักษ์ใหญ่อีกค่ายหนึ่ง มาชม ม้าเหล็ก แต่ละรุ่นแต่ละขนาด นี่มีทั้งคลาสสิก ภายในบูธก็จะมีผู้คนเข้ามาชม ลายตาไปหมดเลย เลื่อมตาเลย มีทั้งรุ่นหลายรุ่น ของค่ายนี้ ม้าเหล็ก นี่ เทคโนโลยีใหม่ๆหลายรุ่นหลายตัว แล้วแต่หน้าตาขนาดใครชอบแบบไหน เห็นไหม มีทั้งม้าเหล็ก แบบ ลุยสายลุยนี่หน้าตาหล่อๆนี่แล้วก็คลาสสิกแบบโน้นเลยนะ นี่ เห็นไหม แล้วก็มารุ่นหน้าตาใหม่ๆสีใหม่ นี่ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ เด็ดสุดคือม้าเหล็กสายหล่อ นี่คือ R7 ดู สายตาผู้ชม ผู้ที่มาชม ดูสวยงามนะ มาบัตร สีดำด้าน R7 R3 มีแต่ตระกูล R3 ก็มีไฟข้างในด้วย R15 R15 มาทางนี้ ข้างในนี่ของค่ายใหญ่ นะคนญี่ปุ่นก็มาดูด้วย น่าจะบินตรงมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ นึกถึงตอนเราอยู่ญี่ปุ่นนะได้ยินภาษาญี่ปุ่น R15 ดู หน้าตารอเหมือนเดิมลายสี R3 นี่ตัวท็อปอยู่นี่เลยนะ นี่คือพี่ใหญ่เลย R9 R9 มีแต่ตระกูล R เห็นไหม อยู่ใต้ท้องมัน ดูหน้าตามันด้วย R9 น่าจะเป็นตัวใหม่ของค่ายนี้นะม้าเหล็กสไตล์หล่อ นี่ระยิบระยับไปหมด